ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
มาให้ตบถึงที่จุฬาไม่ให้ค่า ขึ้นชื่อเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่นทุกคน ยกเว้นนายกอิ๊ง แถมด่าพ่อทักษิณตลอดงาน งานฟุตบอลประเพณีระอุ จุฬาไม่ให้ค่านายกอิ๊ง ไม่ทำธงเชิดชูศิษย์เก่าให้ แถมยังโดนด่าพ่อตลอดทั้งงาน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ ควันหลงงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะแม้ว่างานจะจบไปแล้วแต่ว่าความประทับใจของเหล่านิสิตนักศึกษาของทั้งสองสถาบันยังคงอยู่ซึ่งภายในงานนะคะก็เป็นไปอย่างสนุกสนานมีศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก รวมถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะศิษย์เก่าคณะรัฐศาสตร์สาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ดทั้งนี้นางสาวแพทองธารถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่มาร่วมงานฟุตบอลประเพณี แต่ที่หลายๆคนต่างให้ความสนใจเป็นพิเศษเห็นที่จะเป็นขบวนล้อการเมืองที่เรียกได้ว่าปีนี้เจ็บแสบมากๆ เมื่อทางด้านขบวนธงของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ทำเป็นรูปหน้าของคณะศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบัน ถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติคณะศิษย์เก่า แต่กลับไม่มีหน้าของนางสาวแพทองธารทั้งที่เป็นถึงนายกรัฐมนตรี ซึ่งธงเชิดชูเกียรติก็ประกอบไปด้วย ชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อรอนงค์ปัญญาวงศ์อดีตนางสาวไทย อาทิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลม หม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลหรือเชฟป้อม นวลพันธ์ล่ำซำหรือมาดามแป้ง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นต้น และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาก็ยังคงอยู่ที่ขบวนพาเหรดปีนี้นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขบวนพาเหรดสะท้อนสังคม แล้วก็เน้นไปที่การโจมตีนโยบายของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรเรียกได้ว่าตบหน้านายกรัฐมนตรีชาติใหญ่กันไปเลย ยังไม่จบเท่านั้นเพราะว่าตลอดทั้งงานจะมีสแตนแปลตัวอักษรของทั้งฝั่งจุฬาและก็ธรรมศาสตร์ก็เรียกได้ว่าเจ็บแสบสุดๆเพราะว่าแต่ละข้อความน่ะแซะทั้งนายกทั้งพ่อนายก ยกตัวอย่างเช่นน้ำท่วมรัฐสภาแจวไปแจวมา รอเมียคนใต้ หรืออีกประโยคค่าไฟลดกี่โมง ค่าข้าวทะลุชั้น สิบสี่ ค่าแรงชั้นจีไม่ต้องร้องไห้ ก็ชัดเจนว่าแซะใครนะคะ ชั้น สิบสี่ มีอยู่ไม่กี่คนในตอนนี้ละค่ะที่เรียกได้ว่าชัดๆ นั่นก็คือประโยคที่ว่าโทนี่กลับได้ไง เรียกว่านายกเนี่ยน่าจะมีหน้าชากันบ้างละค่ะ นอกจากตัวจะโดนแล้ว คุณพ่อโทนี่ก็ไม่เว้นซึ่งการจัดงานในปีนี้ก็มีความพิเศษเพราะว่าถือว่าเป็นการกลับมาจัดงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาอีกครั้งในรอบ ห้า ปี หลังจากต้องหยุดไปเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยปีนี้สมาคมธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพ และการแข่งขันจบลงด้วยสกอร์ธรรมศาสตร์ชนะจุฬาไป สองต่อหนึ่ง ค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ